โอเคครับ
ถึงเวลาได้เล่นใจแล้ว
ถึงเวลาได้เล่นทรายแล้วนี่ก้อนหินนะไม่ใช่ทราย
ถึงเวลาเล่นก้อนหินเด็ก
โอเคครับ ก่อนนะเอาแล้วแล้วอันนี้รถอะไรอะน้องคุณนี่
คือวัดตะคือวัดบังคับ
อ๋อนี่คือรถบังคับนะ อ๋อให้รถพ่วงโอ้โหรถพ่วงคันนี้มันใหญ่โตอลังการมากเลยมันสามารถบรรทุกได้ทั้งรถไถแล้วก็รถบังคับเลยนะว้าว ปีนป่ายปีนป่ายไหนบอกว่าอยากปีนป่ายไง นี่ไงถึงเวลาปีนป่ายแล้วโหโห
ผมจะใช้ลงมาเลยด้วย
อ๋อน้องคุณสไลด์ลงมาเหรอครับ
ใช่ครับ
เก่งจังเลยครับ
ผม
ครับวันนี้น้องคุณจะมาเล่นอะไรครับ
รถก่อสร้างครับ
วันนี้น้องคุณจะมาเล่นรถของเล่นก่อสร้างนะครับรถอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรน้องคุณ
รถดำครับ
รถดั๊มหรือว่ารถพ่วง
รถพ่วง
รถรถพ่วงแล้วก็บรรทุกลูกบอลหลากสีนะครับ แล้วก็มีรถทหารด้วยมีรถแมคโครมีรถบรรทุก รถไถแล้วก็รถ แมคโครคันเล็กนะครับ ว้าวตอนนี้น้องคุณ มาเที่ยวที่ ในสวนนะครับดูบรรยากาศสิครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
วัดวัดวัดอันนี้มันมันอยู่ในนี้
อะไรครับ
ให้ลูกบอลแบบนี้
ให้ลูกบอลหลากสีออกไปอยู่ไหนก่อน
อยู่ในในในนั้น
อ๋อในในรถบรรทุกคันเล็กก่อนนะเอาแล้วแล้วอันนี้รถอะไรอะน้องคุณนี่
คือวัดตะคือวัดบังคับ
อ๋อนี่คือรถบังคับนะ อ๋อให้รถพ่วงโอ้โหรถพ่วงคันนี้มันใหญ่โตอลังการมากเลยมันสามารถบรรทุกได้ทั้งรถไถแล้วก็รถบังคับเลยนะว้าว
ก่อจ้างไง
เอาเทดำออกมาแล้วเทดำทิ้งแล้ว นะ
มันเอาไปก่อไฟเยอะ
<laughs> จะเอาไปก่อไฟเหรอ
ใช่
มันก่อไฟได้ด้วยเหรอรถ รถบังคับนะจะบ้ากะละมัง
มัน
<laughs>
มันมันมันทุกก้อนหินได้ด้วย
โอ้ครับโอเคครับ
ถึงเวลาได้เล่นทรายแล้ว
ถึงเวลาได้เล่นทรายแล้วนี่ก้อนหินนะไม่ใช่ทราย
ถึงเวลาเล่นก้อนหินเด็ก
โอเคครับ ไงล่ะครับนั่น
ทำมา
อ๋อทำงานนะ
มา
ทำงานทำงานอะไรอยู่อะครับ
ทำมันก่อสร้าง
ทำงานก่อสร้างอยู่นะ ไหนก่อสร้างยังไงอ๋อขุดดิน
ใช่
<laughs>
แล้วก็ออก ก็เสร็จ
เสร็จแล้วเหรอครับ ไปไปตรงอื่นดีกว่าครับ ตรงนี้เดี๋ยวดินมันสไลด์ลงมาครับ
แต่มันก็ไม่ได้
ว้าว บรรยากาศดีไหมครับน้องคุณ
เป็นได้อากาศดี
น้องคุณชอบไหมครับ ไหนลองมายืนบนนี้ดูสิ ไหนมายืนบนนี้ดูน้องคุณยืนได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวน้องคุณจะขึ้นไปยืนบน บนโคนไม้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนดูวิวนะครับ ไหนขึ้นไปดูสิครับ ปีนป่ายปีนป่าย ไหนบอกว่าอยากปีนป่ายไง นี่ไงถึงเวลาปีนป่ายแล้ว โอ้โห แล้วก็มองดูวิว มันสวยงามสุดยอดเลยไหมน้องคุณ
มันสวยดิ
มันสวยสิ
ก้อนหนึ่งด้วย ผมไปใช้ลงมาเลยด้วย
อ๋อ น้องคุณสไลด์ลงมาเหรอครับ
ใช่ครับ
เก่งจังเลยครับ
ผมไม่เจ็บครับ
รถพ่วงบรรทุกลูกบอลหลากสีของน้องคุณ
มามาถึงเวลาเล่นบอลแล้ว
ถึงเวลาเล่นบอลแล้วนะ <laughs> ถึงเวลาเล่นบอลแล้ว <laughs> มันมาโดนหมาม้าเลย ลูกลูกบอลของน้องคุณ โอ้ โอ้ โยนให้ดีนะ เดี๋ยวมันมันมันตกลงไปข้างล่างนะครับ แล้วมันเก็บยากนะครับ โอ้ มันกระเด้งมาเลยนะ
ตักไม่ได้นะมันอยู่ไกล
ไหนอะครับ โอ้ ตักได้ไหม รถแมคโครคันใหญ่สามารถตักก้อนหินได้ไหมครับ โอ้ว้าว ไหนลองใช้รถแมคโครคันเล็กดูสิ น่าจะตักได้นะรถแมคโครคันเล็ก เห็นไหม อ๋อ ก้อนหินก้อนนี้น้องคุณจะตักอ่ะมันมันเป็นก้อนใหญ่สิครับไหนลอง ตักก้อนเล็กดีกว่าไหมนะ อืม ตักก้อนเล็กง่ายกว่ามามาว่า
เอาออกไม่ได้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์น้องคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย